อันนี้เท่าไหร่นี่
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่นาฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องซองเอ้ยน้องสาวลาวคำม่วน มาทุกคนมื้อนี้โปรเดทเฮงขนาดเลย <laughs> แบบส่องได้ส่องว่านะทุกคนนะมื้อนี้ฮันตู้กับเอ้ยเกตอยู่ทางหลังคุณสิพาทุกคนไป อันมาอย่างถามราคาคำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอันช่วงนี้ฮันเรทเงินนั้นขึ้นสูงเนาะเอ้ยเกต
อืม
ขึ้นสูงแหละบ่ฮู้ว่าอันราคาคำมันสิขึ้นสูงนำหรือบ่เนาะก็คือสิสูงหั้นแหละเนาะแต่ว่า
จ้า คือ
ก็ก็บ่ฮู้ว่ามันสิสูงส่ำใดนะก็สิพาทุกคนหันไปถามไปเบิ่งนำเดียวแล้วทุกคน เพราะว่าอัน ตะกี้แล้วเท่าไหร่ก็บาทหนึงแล้วถึกถึกเท่าไหร่
อันสิบเก้าล้านปลาย
แม่บาทหนึงแล้วถึกอยู่สิบเก้าล้านปลายเนาะ แต่ว่าตกเป็นเงินกีบเออตกเป็นเงินบาทหันก็สิถึกอยู่ สามหมื่นปลายเนาะสามหมื่นปลาย แต่ว่ามื้อนี้หันตู้ก็สิพาทุกคนไปถามเบิ่งว่ามันลงหรือว่ามันขึ้นเนาะเพราะว่าเห็นคลิปเอ้ยน้องพุทธสอนให้เพิ่นไปขายเพิ่นว่าเพิ่นได้กำไรสองล้านสามล้านว่าตู้ก็อยาก ไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่าสิได้คือเพิ่นหรือบ่นะแต่ว่าก็บ่ได้ไปขายบ่ได้ไปหยังดอกทุกคนไปถามราคาเบิ่งนี่แหละ <laughs> เขาว่ามันถูกอะเออใครแน่พอได้แบบเก็บเงินเก็บหยังหั้นนะทุกคน แต่ว่า มื้อนี้หัน
อะไรจากบาทจากไรช่อง
ยังบ่ทันได้ไปฮอดอยู่ยังอยู่ดีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ายังถ่ายอีแม่อีแม่ก็ยังออกยังเข้าอยู่นะกลับไปนะทุกคน
อ่า ไป ไป อ่า ตอนนี้ก็กำลังพากันออกไปแล้ว ไปถามเบิ่งราคาคำ <laughs> ว่าสิได้ซื้อหรือสิได้ขายวะ <laughs> อ่านี่แม่ก็ไป อ่า
มาทุกคนตอนนี้ตู้กับไอเกะทันกลับมาฮอตแล้วแต่ว่าแดดแห้งขนาดเลยอีแม่คนยังจอดรถอยู่ทางหลังคุณนะบัดนี้ ไปบัดนี้เราก็เข้าไปพร้อมกันเลยบัดนี้ไป นำหน้านำหน้าไอเกะนำหน้า
สบายดีจ้าบุ้ย
แบบมาแบบเป็นขยุงค่ะนะ นี่ฮอตแล้วทุกคนฮอตแล้วคนเขียนใส่ว่า ร้านขายคำนางแดงก็เลย วัตถุมีค่าคำเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น แม่ก็ย่างเข้าไปถามเขาเลย เอาไอเกะ
อันนี้ก็ฮอดร้านคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
คันคันเป็นเงินกีบเท่าไหร่
สิบหกล้าน
ฮะ มื้อ
บาทหนึ่งสิบหกล้าน
มื้อเช้าคือได้ยินว่าลงเนาะ
คือว่ามื้อเช้านี่คือเห็นอัน ลงเฟซเขาว่าว่าอันคำลงแล้วเนาะ
เอาลงอ่ะ
บ่
สิบเก้าล้านเจ็ดแสนลงสิบหกล้าน
อืม
เออ
ถ้าบ่แม่นเราก็จะว่าว่าอันห้า ห้าล้านปลายเนาะ
อ่า
โอ้เพชรปลอม
เพชรปลอม โมเมนโมเมน แต่ว่าลายงามขนาดเนาะ
มีเฟซ มีเฟซปลอมอีกพี่น้อง <laughs>
เออเพชรปลอม
โอ้เดี๋ยวนี้มันกี่ตัวบ้างแล้วเฟซ
เออ
เฟซอะไรแห้งกี่ตัว
เนาะ
อันสิบหกล้านเท่าใดคะ
ป่ายไม่เดียวนี่แหละ
ไปหน่อยหนึ่งเนาะ
สิบหกล้านประมาณสองแสนปลายนี่แหละคันว่าน้อยเดียวแสนปลายนี่แหละ <laughs> คันเราเอาทำเนาะ
เนาะสิมาประมาณนั้น พอ
ถาม
คำสิบหกล้านปลายคือเว้าอีหลีเนาะ
แต่ว่าคำคนว่าว่าคำลงหนูก็มาเบิ่งแล้วว่าห้าล้านปลายโอ้ห้าล้านปลายไปเบิ่งแล้วว่าอะไรก็ซื้อคืนไว้แล้ว
แม่น เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นตาเอาอยู่บ่
มันลายปานนั้นมันก็บ่
นี่
เป็นตา
พอละ
มีแต่ลาย
เอาอยู่
เงิน
งามๆพี่พี่น้องป้าอยากได้เด้
บ่ลายมีแต่ลายงามๆอันนี้สิคือสิเป็นประมาณห้าบาททาง
<laughs> เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
ได้ได้แต่เบิ่งได้แต่เบิ่ง
<laughs> เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนี่
ได้แต่เบิ่ง
ได้แต่เบิ่งเนาะ
ได้แต่เบิ่งได้แต่เบิ่ง
เออ
บ่มีเงินซื้อบ่มีเงินซื้อได้แต่เบิ่ง
คัน คันสิขายก็บ่มีคำขายแม่นบ่
สิขายมีคำขายต้องมาถามมีแต่ได้มาถามราคาเนาะ
<laughs>
ไปวันนี้เราก็ไปเบิ่งหลายหลายร้านก่อนนี้ค่ะประมาณทำอีกเราไปเบิ่งมันสิมีราคาสับเดียวไป
เออ อ้าวไปหานใหม่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ ตามไปตามไป
เราเราต้องนำหลังอีแม่อีแม่เป็นไกด์นำทางมัน
เออ <laughs>
อย่า
อันนี้ยาดีพื้นเมืองเนาะ
ไป
ไป ไปต่อ เออเพิ่นมาเห็นทำบุญไปพร้อม เพื่อได้คำถูก <laughs> เพื่อได้คำถูก
อีแม่อยากไวค่ะ
เออ นี่ ไปใส่แล้ว ยิงแม่เป็นไกด์นำไปแล้วผู้ นะไปงามๆ
อันมันคือบ่ปิดรายงานเนาะ
<laughs> ปิดอาหารปิดอาหารผู้ อืม ซื้อยังบัดนี้
จึงก่อนเจ้าแบบอีอีแม่จึงอีแม่จึงก่อน
ไปถามมาซื้อ เออ
หาเนาะ ไป
แต่ว่าบ่มีคำบ่มีคำ
<laughs>
อัดก่อน อ๋อทุกคน อีแม่หายังถามอยู่กับไอ้เกดนะเพิ่นอยู่ทางยังอยู่หาพุ่นเนาะทุกคนเนาะอีแม่อีแม่กับไอ้เกดไปสอบถามอยู่ แต่ว่าตู้หันแหละมา หานั่น เลือก ถ้วยเลือกบ่วงเรื่องอย่างนำน้าสาวเนาะทุกคน พอน้าสาวเพิ่นยังเรียกว่าสินค้าหั้นก็มีหลายขนาดแต่ว่า อันนี้เป็นหยังพันเจียง อันตามุดสามตัว เดี๋ยวอันนี้มันเป็นหยังวะ ยาฆ่ามดแม่นบ่
อืมก็หมด
สิแม่นยาฆ่ามดเนาะอันแผ่นแผ่นติดแมงวันอยู่ไส หาแผ่นติดแมงวันก่อน
อืมเป็นติดยังวัน
หาแผ่นติดแมงวันเนาะ เพราะว่า บ่เห็นหั้นนะบ่เห็นมี เป็นไดจากการสัมภาษณ์
ละแถวพุ่นอัน
อันสิบหกล้านปลาย
ไปเท่าเลย
อัน สิบหกล้านเก้าแสนปลาย
สิบหกล้านเก้าแสนปลาย
เออบ่แม่นสิบห้าล้านเก้าแสนปลายว่าผิด
สิบห้าล้านเก้าแสนปลาย
เก้าแสนปลาย
สิบห้าล้านเก้าแสนปลาย
อืม
เรทเงินเด้มื้อนี้
เรทเงินอยู่สี่อันเก้าห้า
สี่เก้าห้าเรทเงินสมมุติว่าหนึ่งพันบาทเนาะ
อืม อืมสี่แสนเก้าสิบห้าพัน
ไว้ลงก็หายใจเพิ่น หนึ่งพันบาทได้อยู่สี่แสนเก้าสิบห้าพันแสดงว่าเงินลงแล้วเนาะ
แม่น
ลงแล้วเพราะว่ามื้อนี้เป็นเรทของวันที่มื้อนี้วันที่สิบเก้า
มื้อนี้วันที่สิบเก้า
สิบเก้าเดือนหกสองพันสอง
อ่าคำก็ลงหน่อยนึง
คำคำก็ลงหน่อยหนึ่งอยู่สิบห้าล้านปลายนะแต่ว่าหารเราถามเมื่อกี้เนี่ยสิบหกล้านปลายเนาะแต่ว่าหารกินนี่ละสิบห้าล้านปลาย
แม่นแม่น
ไปไปถามเพิ่งหารใหม่ต่ออีกเพราะว่ายังมีหลายหารอยู่ที่เราสิไปถามมื้อนี้หั้นนะ
แกงกระแด
อ้าวเว้าเว้าว่าสิ พาไปถามหารคำต่อพาย่างเลาะเสยเลยบ้านนี้ <laughs> พาย่างเลาะเบิ่งเครื่องอีกแล้ว
อาจ มีมีแผนหลายอย่างอยู่ซั่น
เนาะมีแผนหลายอย่างมามื้อนี้
วางแผนมาหลายโพด
อีกอย่างหนึ่งก็ถามก็ถามถามหลายๆร้านแล้ว แล้วเราจั่งค่อยมาสรุปกันแต่ว่ามื้อนี้หั้นบ่รู้ว่าสิได้ สิได้หยังเมื่อหั้นนะ เอื้อยเกดเลือก มักขนาดเนาะของมีคมนี่
มักขนาดของมีคม
ต้องระวังอยู่ไกลเอื้อยเกดบ่ได้
อ่า
เพราะว่าเพิ่นมักเพิ่นมักของมีคมเนาะ อืม
สามสิบ
เท่าใดนี่
ห้าพันกีบสามสิบห้า
สามสิบห้าพันกีบ แบบยี่ห้อของไทย ของหยัง
กีวี กีวีแบรนด์
กีวีแวน กีวีแบน ตกลงได้อย่างไรเอ้ยเกด
อันยังเลือกเบิ่งอยู่
บ่ได้
ว่าสิได้คำหรือสิได้หยัง
คำนี่เสืออยากยากยากหน่อยหนึ่งเนาะคำ
คำมันยังยากๆคือสิบ่ได้แล้ว
แต่ว่าเขาอีแม่กับน้าสาวเพิ่นกะ เลือกถ้วยเลือกบ่วงอยู่โอ้ถ้วยงาม สินค้ามีแต่ถ้วยมีแต่บ่วง อันนี้ก็จะเป็น กระปุกยางแต่นี่จะเป็นของเวียดของประเทศเวียดนามแต่ทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวหนังสือเวียดอยู่นะนี่ อันนี้จะมาจากประเทศเวียดนามเนาะ จะมีสินค้าหลายอย่างส่วนหลายมาจาก เวียดเพราะว่านี่จะเป็นร้านขายเครื่องของอัน ชาวเวียดนามนะทุกคน เด็กเจ้าของร้านเพิ่นก็จะอยู่นั่น เพิ่นเป็นคนเวียดเนาะ อีเมกับน้าสาวก็กำลังเลือกต่อรองสินค้าอยู่ ตู้เอเกต เอาไปเฮ็ดหยัง
อัน สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มกับปลาแดก
โอ้ไว้เป็นสลาวหน่อไม้ส้มกับปลาแดก
ไปไปซาวหน่อไม้ส้มกับปลาแดก
โอ้เป็นความคิดที่ดีมาก แม่นความ
มันใหญ่
มา เลือกอีกก่อนคนเลือกอีกก่อนแต่ว่า รู้สึกว่ามันร้อนแบบมันแออัดขนาดทุกคน แบบว่าร้านเขาร้านเพิ่นมันแน่นนะมันแน่นมันหยัง ก็เลยแบบ แออัดมันร้อน เพราะทั้งเทิงมันเป็นมันเป็นเพดานสังกะสีแบบเนี้ยนะ มันก็เลยจะแบบร้อนๆหน่อยๆหนึ่งเนาะ ไป นำหน้าโอ้ได้อัน
ได้ซาวได้ซาวไปก็
ไอ้กระซ้ำเลย ปานตีกองเมื่อเนาะบัดนี้ ตกลงมามาถามคำหรือว่ามาซื้อเครื่องมาทุกคน ได้โจะเมื่อบาด ไปอีกแล้วไปย่างย่างน้ำเพิ่น ทางเว้าเนี่ย ไฟหน้าเต็กๆไม่มีถอยหลังว่าซัน โบเพื่อสภาผู้ทางหลังพี่เลย หิวโขงอยู่ อีแม่อีแม่กับไฟหน้าเต๊ะอีแม่ก็ได้ไปเฮาก็ไปน้ำเพิ่นนี่แหละจักสิไปจบอยู่เจได้บาดนี่ จักสิได้ซะเพราะว่ามาโซนพักแล้วบาดนี้ จริงแสดงว่าเลาะทั่วเลาะทั่วบ่เลยฟังเรานี่ทั่วบ่เลย ตัวเท่าไหร่
แปดสิบพัน
ตัวหนึ่งแปดสิบพันกีบ
หมดสุด
แปดสิบพัน ลกให้พร้อมเบิดสุดทั้งเลือดทั้งเครื่องในแปดสิบพัน
หอม
ไปต่ออีกแล้ว เราก็ไปต่อ ตบท้ายที่ร้านขายน้ำมึงพอเดี๋ยวฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลอเนาะเพราะว่า อัน เอยเกตแหละเป๊ปซี่เอยเกตนะ ตู้กับเป๊ปซี่อีแม่แหละ
เงินห้าหนึ่งศูนย์
กาแฟ
สามหมื่นมันก็สิบห้าล้านแล้ว
เมื่อยแห้งบ่ไหว
เมื่อยแห้งเนาะบ่ไหวเนาะ เอาเนาะทุกคนวันนี้ฮันตู้ก็สิได้ขอปิดคลิปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ตู้สิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า อันราคาคำที่ตู้หันมาถามกับเอยเกตอีแม่และกันนะสาวมื้อนี้ก็คือทุกคนได้ยินนำเดียวเนาะทุกคนเนาะก็สิตกถืออยู่ซ้ำนั้นราคาซ้ำนั้นบัดนี้ก่อนสิจากกันไปก็ขอขอบใจนำทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนเฮาถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงเนื้อหาภาพชัดเจนขอโทษขอไว้นำหลายและก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองไอ้น้องเฮาเลยเพื่อสิแม่เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย